ยังไม่หยุดอีกเหรอ
หน้าเจือนเลย
ยัง ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ยังไม่มีคนเข้ามา
มาย
มาแล
ัง้
ว
มาหรือยั
มาแล
ง้
ว
ลอยกระทงนี้มีผ้าไปขายหรือยังจ๊ะ ไม่ได้ถามหากระทง
ข้าวไม่มี ทางนี้ยังว่าง
เปิดรีวิวครั้งแรกมาเลยจ้ามาเลย สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยลูกค้าขาคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะลูกค้าขาช่วยๆกันแน่
ลูกค้าบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาค่ะลูกค้าขามาเปิด
สวัสดีค่ะ
รีวิวงานกันต่อนะอาจจะเปิดตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะของวันนี้แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันพรุ่งนี้อีกเดี๋ยวจะเอางานออกมารีวิวกันให้เรื่อยๆนะลูกค้าขาอ่ะตัวนี้เป็นงานป้ายมังกี้ของเรางานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าขาเปิดรีวิวครั้งแรกใครอยากชมรีวิวงานตัวนี้แวะมาชมกันเลยนะคะรีวิวครั้งแรกเห็นพร้อมกันเลยแอดมินก็ยังไม่เคยเห็นงานตัวนี้มาก่อนนะคะสต็อกอะลงมาแบบว่าแรกๆแล้วก็คือแบบไม่ได้เอามาเปิดเลยไม่ได้เอามาเปิดรีวิวให้ลูกค้าชมเลยหลายๆท่านก็บอกว่าอยากชมงานรีวิวงานรหัสนี้เพราะว่ายังไม่เคยได้ชมกันเลยนะคะใครที่อยาก
ใช่
ซี เอฟ อยู่นะแล้วก็แบบอยากชมรีวิวนะเตรียมตัวเลยตามเข้ามาเลยตามเข้ามา กระสอบรีวิวเรามีส่วนลดให้เหมือนเดิมลูกค้าขาห้าร้อยบาทนะคะใครอยากได้รีวิวเตรียมตัว ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วหรือยัง
สิบแปดท่านแล้วจ้า
สวัสดีจ้า พ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านกันแล้วหรือยังกำลังตั้งร้านหรือเปล่าเดี๋ยวรีวิวนี้ไว้ให้ดูแล้วกันนะใครที่ ไม่ว่างเข้ามาดูค่อยตามมาดูทีหลังได้เดี๋ยวรีวิวให้ชมก่อนเอาเท่านี้เลยอ่ะมาขออนุญาตเริ่มเปิดรีวิวเลย
ได้ว้าย ใช่ เริ่มเลย
เดี๋ยวขอแป๊บนึงลืมเช็คอ่ะโอเค ตัวนี้เป็นงานรหัส เอ็ม เค ค่ะลูกค้าขา ดับเบิลยู สี่ ดับเบิลยู สี่ ค่ะชื่อรายการว่าเสื้อไหมพรมผ้าวู
ใช
ไหมพ่รมวูนะคะลูกค้าขาใครที่เล่นงานวูอยู่แล้วหรือว่าอยากได้งานไหมพรมนะไปขายไปทำกำไรนะคะลูกค้าขาตัวนี้พร้อมส่ง
นี่โปโรจ้าพี่พิง
โปโลค่ะมาถึงก็เปิดมาด้วยแบรนด์เลย
ราฟลอเรนโปโร
เปิดมาด้วยแบรนด์เลยนะคะลูกค้าขาเนี่ยแล้วก็มาอีกแล้วนี่ตัวนี้สวยมากเลย
อุ้ยสวย
สีเขียวแบบนี้นะคะลูกค้าขาคละมาอีกแล้วอ่ะแล้วก็ตัวนี้ขอ่งยูนิโคค่ะ
นี ยูนิโคจ้าแบรนด์ตั้งแต่หัวเลยลูกค้าหัวกระสอบ
งานญี่ปุ่นเหมือนเดิมลูกค้าขามีแบรนด์ออกให้ลุ้น
ใช่
เห็นไหมเปิดมาตั้งแต่หัวกระสอบ
นี่และ Uniqlo ต่อ
ตามมาเลยนะ
แบรนด์เยอะมาก
กระสอบญี่ปุ่นของเราแน่นอน Uniqlo มีออก จี ยู มีออกนะคะลูกค้าขานี่
ใช่แล้ว
ทรงแฟชั่นด้วย
อุ้ย
มีความแบบเปิดหลังด้วยเป็นไง่
ใช
เปิดหลังไปด้วยนะตัวนี้เป็นงานคละแบบคละทรงไปเลยลูกค้าขามีทั้งแบบว่างานสวมงานเสื้อผ่าหน้างานเสื้อแฟชั่นงาน crop งานแขนสั้นแขนกุดแขนยาวคือมีคละรวมไปในกระสอบนี้เลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้โห
ใช่
งานแบบว่าและอีกอย่างนะ
อ่ะ Uniqlo มาอีกแล้วจ้า
Uniqlo มาอีกแล้วอีกอย่างนะลูกค้าขาเป็นผ้าวูแต่ว่าน้องไม่ได้คันนะน้องอาจจะมีแบบว่าติดผ้าคันไปบ้างแค่ไม่กี่ตัวแต่ว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่จับอะงานไม่ได้คันลูกค้าขางานผ้าโอเคเลยผ้าดีเลยนะตัวนี้เนี่ยโอ้โหเสื้อคลุมมาอีกแล้ว
ใช่ อุ้ยสวย
ใช่สีสวยมาก
สีขาวแบบทรงแบบคาร์ดิแกน
นี่แล้วก็เป็นแบบว่าไหมพรมแบบเส้นใหญ่
ขานะอุ้ย อุ้ยตัวนี้สวยจัง
ไหมพรมถักสวยมาก งานสวยมากค่ะลูกค้าขาแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาแล้วหรือยัง
สวยมาก ยังจ้า
ยังไม่ปักมาใช่ไหมอ่ะขออนุญาตแจ้งก่อนเลยแล้วกันนะตัวนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวนี้น่ารัก
อุ้ยงานอะไรเอ่ย อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
งานแบบงานถักเส้นใหญ่
สวยมากเลย
มีความปักแบบดอกกุหลาบ
ขออนุญาตแจ้งเลยลูกค้าขาตัวนี้รหัสย้ำอีกรอบ เอ็มเค
นี
นะคะ
่
ดับเบิลยู สี่ ของเรานะสเวตเอ้ยเสื้อไหมพรมผ้าวูไหมพรมวูนะลูกค้างานหนึ่งร้อยกิโลราคาเพียง
แยกให้พี่หน่อย นี่ติดคอวงโควี
เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
นี่ Uniqlo จ้า
Uniqlo มาอีกแล้ว เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่เล่นงานแบบว่าขายราคาแบบทำราคาได้อะเอาไปเลยลูกค้าค่ะเก้าพันเก้าร้อย
ใช่
กระสอบรีวิวเราลดให้ห้าร้อยไปอีกค่ะใครอยากได้ ซี เอฟ มา
คุ้มมาก
มีแค่สองกระสอบสุดท้ายกระสอบที่รีวิวอยู่แล้วก็เป็นกระสอบใหม่อีกหนึ่งกระสอบนะคะหรือใครอยากตัดล็อตสองกระสอบนี้ทักมาเลย ทักมาเลยเดี๋ยวจะลองขอราคาส่วนลดให้ไม่รู้จะลงได้ไหมแต่จะลองขอให้ก่อน นี่ โอ้โหงานแบบ
อุ้ยงานน่ารักเนาะ
ใช่งานน่ารักนะ
ใครแบบอยากหางานหนาวไปขายนะพี่พิงตัวนี้ก็แบบสวยเนาะ
ดูสิ ใช่ลูกค้าหลายๆท่านก็คือแบบว่าตามหางานไหมพรมกันนะ
แบรนด์ก็มีออกให้ลุ้น ใช่อ่า Uniqlo
ไหมพรมก็คือของเราหมดไปหลายตัวแล้วนะเหลือพร้อมส่งอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะลูกค้าขาแล้วก็ตัวเนี้ยใครที่แบบว่าเล่นงานแบบว่าขายทำราคาได้อยู่แล้วขายหลักแบบ
ใช่
สองร้อยสามร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยใครเล่นราคานี้อยู่แล้วนะเหมาะเลยลูกค้าขา
ใช่แล้ว อุ้ยน่ารัก
ใช่
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเอาไปทำกำไรได้เลยนะขายทั้งออนไลน์ทั้งแบบแนะนำเลยเนี่ยไอจงไอจีนะงานตามแอปออนไลน์แล้วก็พวกแบบว่า เอ่องานขึ้นห้าง
ใช่
เอาไปซักเอาไปรีดเอาไปทำหน่อยนะคะลูกค้าขาตัวนี้บอกเลยว่างานสวยนะและจำนวนตัวนะแน่นๆบอกเลยว่าจำนวนตัวแอดมินตีให้อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบตัวค่ะ สองร้อยห้าสิบบวกลบตัวโดยประมาณอาจจะมากกว่าที่แจ้งไปเหมือนเดิม เนี่ย
นี่
ดูสิ
อุ้ย
น่ารักเนาะ
น่ารัก
โอ้โหเรียกได้ว่าขนมายันนี่ น้องขนแน่นมาก
ขนแน่นๆไปเลย
แล้วลูกค้าสามารถเอาไปคัดงานโทนได้ด้วยนะ
อุ้ย โอ้น้องเฟิร์สสวยจัง
เนี่ย อุ้ยสวย
ลายไหมพรม
แล้วดูด้านหลัง
นี่
สวยมาก งานแบบว่ามีงานคุณผู้ชายใส่ได้ด้วย
ใช
ติด่งานผู้ชายใส่ได้ ไซส์ออกดี
อุ้ยมีติด
S M L X L
ทรงกักก็มาอุ้ยทรงกักเนี้ยเขาแบบตามหากันนะ
สวย ใช่ แล้วงานดูใหม่ด้วย
ใช่
เป็นไงผ้าใหม่มากเลย เนี่ยอยากให้ซูมเนื้อผ้าดู
นี่
งานผ้าใหม่เลย ใครอยากได้จัดไปเลยลูกค้าขาไม่ได้มีเยอะแยะเลยมีแค่สองกระสอบเท่านั้นนะ
อ่ะทรงกักมาอีกแล้ว
รวมกระสอบรีวิวแล้วด้วยสองกระสอบรวมกระสอบรีวิวแล้วใครอยากได้กระสอบรีวิวก็จัดเลย
นี่งานไหมพรม ใช
เนี่ย
่
แบรนด์มาอีกแล้ว
อุ้ย เอามาซุบใกล้ๆสิ
แม็กเกเกอร์ จัดไปเลยจัดไปเลย งานแบบหุ่น นี่
นี่แบรนด์อีทบอย
อันนี้แบบ feel แบบแต่งแขนดูแขนสิ มีเชือกผูกอย่างเงี้ยลูกค้าขาน่ารักอ่ะ
อุ้ย
งานน่ารักอ่ะ
นี่งานอีทบอยจ้า
แบรนด์มีออกเห็นไหมลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงนะ
อ่าลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่จ้าอ่ะ Uniqlo
อ่ะขอย้ำราคากันอีกรอบเลยลูกค้าขาตัวนี้นะคะ งาน เอ็ม เค Monkey ของเราร้อยกิโลค่ะราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าขา เก้าพันเก้าร้อย บาทคือบอกเลยว่า คุ้มกับงานเพราะว่า
คุ้มจริง
งานค่อนข้างที่จะมีแบรนด์ออกให้ลุ้นงานสวยลูกค้าขาเนี่ย
ใช่
แล้วบอกเลยว่าเหลือแค่สองกระสอบสุดท้ายกระสอบรีวิวใครอยากได้นะลูกค้าลดไปอีกห้าร้อยบาทเนี่ยไหมพรมเส้นใหญ่เงี้ย
อุ้ยสวย นี่
นิยมแล้วก็ขายราคาแพงด้วย
ใช
ถ้าเอาไปขายกันทีแบบสี่ห้าร้อยนะบางทีน่ะ
่
บางคนเขาขายได้กำไรนะลูกค้าขาใครที่เล่นงานแบบว่าเน้นขายแบบ ราคานี้นะเอาไปเลย เอาไปเลยเนี่ยมาอีกแล้วไหมพรมเส้นใหญ่เนี่ย
อุ้ย
ตัวขายดีเลย
ตรงนี้คือแบบเขาขายกันแพงมากเลยนะพี่พิงในไอจีอะตัวละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่เลยเนี่ยแล้วเนี่ยยิ่งงานแบบเนี้ยโอ้โห
แอดพิงเอาไมค์มาใกล้ๆอีกจ้า
บอกเลย ไม่ค่อยได้ยินเหรอ
ใช่
ขอโทษ อ่ะ ได้ยินหรือยังได้ยินเสียงดิฉันหรือยัง ชัดเจนไหม เนี่ยโอ้โหงานเสื้อคลุม
อุ้ยสวย
เล่นใหญ่นะมีความแต่งไหล่ไปด้วยนะ
แต่งไหล่แต่งกระดุม
มีรองบ่ารองไหล่อะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะลูกค้าขาแล้วโทนสีก็คือแบบออกดี เนี่ย
ใครชอบแบบ earth tone minimal อย่างเงี้ยหรือสีสั่นก็มีออกเนาะในกระสอบนี้พี่พิงค์
ใช หลากหลายเลยบอกเลยว่าครบ
ใช่
ครบเลยลูกค้าขา ใครอยากได้นะจัดเลย เนี่ย โทนแบบสีอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักเป็นไงชัดไหมเสียงฉัน
ชัดนะ
เออโชว์ไปเลยรับรอเลนค่ะ
อาราบลอเรนจ้าแบร์ยังมีออก
เห็นไหม แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย
นี่เฮ้ย
เป็นงานเสื้อคลุมที่แบบ มีฮูดแต่งมา
แต่งหู
ถอดได้
เออเก๋อะ
แล้วแต่สะดวกงานแล้วแต่สะดวกเลยลูกค้าขา มีงานแบบ
นี่ แพ็คถุงมางานใหม่
ใหม่ไหม
ใหม่
ใหม่จริง
งานใหม่มาเลย มา
โอ้โหเนี่ย มีทั้งผ่าหน้าสวมหัวนะคะงานขอบงานกรัก
ใช่อะ
มีติดไปเลยลูกค้าขาจำนวนตัวเผลอๆมากกว่าที่แจ้งนะเนี่ยเพราะเขาอัดกันมาแน่นเลยลูกค้า
นี่สีเขียว
นี่
สวยอะ
แล้วก็ของยูนิโคค่ะ
อ่ะ Uniqlo มาจ้า อ่ะโกยมาหน่อยพี่พิงค์ไหนลอง
โกยเลยเดี๋ยวขออนุญาตโกยเลยให้ลูกค้าดูโทนเนี่ยขอคุมโทนให้ดู
ทรงสวย
เนี่ย หยิบขึ้นมาก็แบบโทนโทนเนี้ย สวยอ่ะ
นี่สี earth tone
ใช่เนี่ย
สีเนี้ยลูกค้าชอบมากบางคนก็ออกไปคัดขายนะพี่พิงค์คัดสีสัน
ใช
แยก่โทนขายในไอจงไอจีหรือว่าไลฟ์สดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่บางทีตกใจนะลูกค้ามาคัดผ้าหน้าร้านอย่างเงี้ยโอ้โหกองไม่เอาเยอะมากถามลูกค้างานยังดีอยู่เลยทำไมไม่เอาลูกค้าบอกพี่เล่นแต่งาน earth tone
ใช่แล้วเอาไปขาย up ราคาแพง
ใช่สีอื่นพี่ไม่เล่นเลยพี่เล่นแต่
กำไรคือแบบ จุกๆใช
earth tone อย่างเงี้ย่ โอ้โห ดูงานยังสวยอยู่เลยตัวนี้แบบ
อุ้ยงานใหม่มาก
ซิปสวยอ่ะ
มีการแต่งซิปอ่ะ
เออซิปสวย ใครอยากได้จัดเลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้งานมีพร้อมส่งแค่สองลูกรวมลูกรีวิวแล้วนะไม่เคยเปิดรีวิวมาก่อนเลยต้องบอกว่าวันนี้เปิดดูงานกันครั้งแรกเลย
ใช่แล้ว อุ้ย สวย ใช่แล้ว
เห็นงานแบบว่าเออยังแบบลูกค้าถามกันมาเยอะไงว่าตัวนี้เมื่อไหร่จะเปิดรีวิวพี่อยากชมอยากได้แต่ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นงานเนาะวันนี้แอดมินก็เลยเอามาเปิดงานรีวิวให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้าขาจะได้เป็นแบบอีกตัวเลือกหนึ่งว่า จะลองเล่นงานตัวนี้ดูดีไหมนะ
ใช่แต่ว่างานสวยแล้วพี่พิงค์สวยจริงมั่นคุ้มราคามันอะ
ใช เนี่ยผ้าใหม่นะ
งานแพงก็คืองานที่แบบสวยแล้วก็คุ้ม
ใช่ บางคนนะเขาลงทุนแบบเล่นเลย เดี๋ยวขออนุญาตโกยโกยด้านบนลงให้พี่หน่อย
อ่ะโกยไปเลยจ้า
อ่า งานแน่นมากโชว์ทุกตัวคือแบบบอกเลยว่าปวดหลังแล้ว
แน่นจริง นี่
ก้มไม่ไหวแล้วลูกค้า เยอะจัดโอ้สวย Uniqlo
Uniqlo มา
งานใหม่เลยป้ายห้อย
มีงานป้ายห้อยมาเลยจ้า
Uniqlo ป้ายห้อยมา
เนี่ยออกทาง Uniqlo โปโล
อ๋อติดกระดุมอยู่
แบรนด์ออกดีนี่งานใหม่ป้ายห้อยมาเลยอุ๊ยสีเหลือง
ใช่
น่ารักอ่ะ
นะบอกป่ะ
น่ารักค่ะ Uniqlo
แล้วก็เนี่ยงานแบบอย่างเงี้ย
อุ้ยมีความแบบ
แฟชั่นอย่างเงี้ยงานครอป
แฟชั่นปัดไหล่
น่ารัก จัดไปเลยจัดไปเลยงานไหมพรมเราบอกเลยว่าขายดีลูกค้าขา
ใช่
งานแบบว่ามีเหลืออยู่แค่ไม่กี่รหัสแล้วนะตัวเนี้ย ใครอยากได้ต้องรีบจัด
ตอนนี้เหลือกี่กระสอบนะพี่พิงค์นะคะเนี่ย
สอง
เหลือสอง
ใช่พูดจริงไม่ได้พูดเล่นเลย
ลูกค้า
รวมลูกนี้เราด้วยนะสองลูก
นั่น
เท่ากับว่าเป็นรีวิวหนึ่งกระสอบใหม่หนึ่งใครอยากได้จัดไปเลย
ใช่เนี่ยกระสอบเนี่ยพี่พิงค์ผ้าแบบเนี้ยลูกค้า เขาชอบกันมากงานเนี้ยใช่ขายแพง
ขายแพงมาก ฉันเคยเห็นนะสี่ห้า สี่ห้า
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบอือหือ
สี่ห้าถึงสี่เก้าราคานั้นเลย
ลูกค้าจ๋าใครเล็งใครเล็งอยู่นะรีบ
บอกเลย
ซี เอฟ เลยตอนเนี้ย่
ใช
เพราะงานอ่ะแบบงานสวยมาก
อุ้ยดู มาอีกแล้ว
อุ้ยสวย
สวยมาก สวยมากเลยอ่ะซูมให้หน่อย
ไหน โชว์ป้ายหน่อย
ซูมได้เลยงานสวยมาก
นี่
แล้วเขาแบบว่าไหมพรมเส้นใหญ่ออกเยอะอยู่นะกระสอบเนี้ย
งานไหมพรมถักแบบ ถักลายสวย
ไหมพรมเส้นใหญ่ออกเยอะนะลูกค้าขาเนี่ยแล้วก็งานปักงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่แต่งอะไร ใช่
มาอีกน่ารักมาก
ลูกค้าถามว่า ดับเบิลยู สอง แอล มายังครับ
ยังไม่เข้าเลยจ้ะพี่ ตอนนี้มี ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ยังไม่เข้า
อุ้ยน่ารัก
ใช่ ฟิลงานเมื่อกี้เลย
ใช่ สีสวย
จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าผ้าวูทั้งกระสอบนะลูกค้ามันก็มีติดแบบไหมพรมบางไหมพรมอย่างอื่นไปด้วยเขา
ใช่ไหมพรมถักไหมพรมเส้นใหญ่
ใช่ เขาก็จะติดไปด้วยนะเขาจะไม่ใช่แบบว่าไหมพรมวูทั้งกระสอบนะคะลูกค้าขา
นี่สวย
มันก็มีคะไปนะ
ใช่
โอ้โห
งานสวยนะ
ใช่เนี่ยอันเนี้ยก็บางนะไม่ได้หนา
อุ้ยอันนี้อันนี้ดีอ่ะใครแบบอยากใครเล่นงานไหมพรมอยู่เนาะหรือว่าตัวไหนที่เล่นอยู่มันหมดแล้วมาตัวนี้ไปแทนได้เนาะพี่พิงค์
ใช่ ไปแทนเลยใช่
แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋า
และบอกเลยว่าจะเอาไปแทนได้สักเท่าไหร่มีแค่สองกระสอบเนี่ย รีบเลยรีบเลย เดี๋ยวถ้ามีคนเห็นต้องตามมา ซี เอฟ แน่นอน
ใช่แล้วเพราะว่าคนลูกค้าขอดูรีวิวตัวนี้เยอะมาก
ใช่
ถ้าเห็นรีวิวรับรองว่าต้องชอบแน่นอน
ใช่เลิศนะเออเลิศ
เลิศจริงแม่เฮ้ยตัวนี้สวยจัง
เนี่ย เสื้อคลุมตัวยาว
เฮ้ย นี่ตัวพี่อินสวยอะมีความปักข้างหน้าด้วยอะ
อุ๊ย
นี่ตัวนี้สวย
ดูสิ สีด
ตัวนี้อัพขายแพงได้เลยลูกค้า
ี
งานคือแบบมีแต่ตัวแบบแพงๆแรๆดูสิงานปัก
น่ะ นี่แล้วก็งานแบบนี้มาอีกแล้ว
อุ้ย
สวยมาก ซูมอีก ขออนุญาตโกรย
เนี่ยลูกค้าเริ่มหนาวแล้วต่างจังหวัดก็เริ่มหนาวแล้วพี่พิงค์คนก็เริ่มหาแบบ
ใช
เสื้อ่ไหมพรมอะไรไปเที่ยวกันเนี้ยใครเป็นแม่ค้าที่ขายแบบงานหนาวๆอ่ะต้องรีบ ซี เอฟ ตัวนี้ไปเลย
เมื่อเช้าลูกค้าขายงานที่การอย่างเงี้ยก็มาแล้วนะบอกว่าตามพวกแบบว่าอะไรนะสีล็อก
ใช่ ใช
ทองผาภูมิอะไรพวกเนี้ยเขาบอกอากาศเริ่มเย็นแล้ว
่ ใช่หรือบอกว่างานคอนเสิร์ตแบบเขาใหญ่อะไรเงี้ยที่ลูกค้าไปขายกันเนาะเขาก็มาเอาผ้ากันเราไปขายเอาไปขายกันนี่
เนี่ย ใช่ เอาไปใส่แบบ ใช่
งานแบบเส้นใหญ่
คือต้องบอกเลยว่าต่างจังหวัดตอนนี้แบบอิจฉามาก
อ่ายูนิโค
อิจฉามากเขาขายงานก็สนุกสนานเลยนะ
จริง
ลูกค้าคือเล่นแต่งานหนาวเลยตอนนี้มาแบบตุนงานหนาวกันแบบ
แทบจะหมดโกดังแล้วงานหนาวโกดังเรา
<laughs> จริง
ขายดีไม่ไหว
ไม่ได้พูดเล่น ขายดีทุกป้าย
อุ้ยสีม่วงสวย
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โมนะจริงแม่เพราะว่าทักลูกค้าทักมาพี่อันนี้หมดยางหมดแล้วค่ะพี่อันนี้หมดยางหมดแล้วค่ะ
บางคนซื้อเช้าบ่ายจะมาเพิ่มหมด
ใช่หมดก่อน
<laughs> ตกใจมากนะ
บอกเลยว่าใครเล็งไหนไว้อะให้รีบโอนตัง
ใช่ค่ะ
จองไว้ด่วนเพราะว่าของอ่ะเหมือนแบบ
จองได้จอง
ใช่ของหมดเร็วมากลูกค้า
โอ้โหของ
งานหนาวเนี้ยห้ามพลาดการทำกำไรงานหนาวคือแบบปังแน่นอน
ใช่ค่ะโอ้โหเนี่ยมาจนก้นกระสอบแล้ว
นี่งานปัก
เนี่ยผัก
ปักเป็นนกอ่ะ
ผักเส้นใหญ่มาอีกแล้ว
สวย อ่ะผักเส้นใหญ่
มาอีกแล้ว
แต่งซิป นี่มีความแต่งเป็นฮูด
อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะกับงานรหัส เอ็ม เค ดับเบิลยู สี่ นะคะ เอ็มเค
ค่ะ
ดับเบิลยู สี่ เสื้อไหมพรมผ้าวูค่ะใครอยากได้นะตามมา ซี เอฟ ได้เลยนะ เก้าพันเก้าร้อย บาทกระสอบรีวิวยังว่างส่วนลดห้าร้อย
ใช
บาทแล้วก็ว่างกระสอบใหม่อีกหนึ่งลูกสุดท้ายนะคะใครอยากได้ตามมา
่
ซี เอฟ ได้เลยเดี๋ยววันนี้แอดมินรีวิวงานนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปทำรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันต่อนะคะไปก่อนค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้แล้ว สวัสดีค่ะ